รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะ
วันนี้ก็มาพบกับรายการ
โอ้โหน้อง
วันนี้นะคะเราอยู่กันที่บ้านตโนดรอบอำเภอสทิงพระจังหวัดสงขลาค่ะ
เราจะพาทุกท่านไปพบกับไกด์นำเที่ยวของเรากันเลยนะคะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวปรียาพรสุวรรณลอยล่อง
และดิฉันนางสาววีนัสสุนทรวาที
วันนี้เราสองคนจะพาทุกท่านไปชมภูมิปัญญาของบ้านตโนดรอบอำเภอสทิงพระจังหวัดสงขลาค่ะ
แต่ก่อนที่เราจะไปดูภูมิปัญญา เราไปฟังประวัติของหมู่บ้านกันก่อนดีกว่าค่ะ
ซึ่งคนที่จะให้ความรู้คือคุณปู่ของดิฉันเองค่ะ ชื่อว่าคุณปู่ชิน งั้นเราไปพบคุณปู่กันเลยค่ะ
ประวัติตาโนดรอมัน เทวา ประวัติอยู่เทวัดทิ้งกัน เขาเรียกตาโนดลาย ตาโนดโลมันก็เรียกว่าตาโนดลาย อะไรกันนี่ตึกก็ มากลับ เพราะว่าทิ้งเป็นเมือง เป็นเมืองก็ เจอตาโนดโลบแต่ก็มาเปลี่ยนเป็นตาโนดโลบแต่ลก ที่การนี่คลองนี่ เอาไม้คลอง
คลองนี้เหรอ เอาก็ได้
คลองนี้มันแต่แรกกันมันเป็นทางน้ำลูก ไม่ใช่เป็นคลองปนีที่ เป็นทางน้ำเลย ซึ่งมันจะคดไปตามทางน้ำนี่ลูกนู่ปากคลอง ฉี่ไอ้รูเล่ก็รูไปเล่ไม่เห็น กันนี่ถึงก็อยู่มา คุณ เขา บอกบ้านเมืองเจริญขึ้นมากะ เขาเกณฑ์คนขุดลูก เกณฑ์ คนตั้งแต่ ละโนด เกษตรศิลป์ อำเภอเมือง กะ เขาขุดกับคนนั่นลูก เขาขุดกับคนเลยแต่ก็ พออยู่มาอยู่มาแล้วเอา กะ เขาดัดคลองเอาไว้เถอะคลองแต่เล็กมันไปตามน้ำมาลูกตามช่องน้ำเลยอัน กันนี้ตึกเขา ดัดคลองให้เสือ อันนี้เขาเกณฑ์คนมาขุด คนแต่ดัดแปลงคลองนี้ ชื่อคุณพรหม กาญจนาโอภาส ก็ คนแต่เล็กเป็นฐานคุณก็ย่อยลูกเท้าก็นายอำเภอโอ้ จากกับผู้ว่าหน่อย ก็ เพราะว่า เขา ขุดกัน กันนี้ อยู่มาอยู่มากันนี้คอยพัฒนามาพัฒนามา ก็เมื่อ เตรียมลุงจำได้แต่เล็กหน้าเขาทำตาบนนู่นแต่ลงมัน อันเขาตัดเข้ากลางหน้าพี่ลูก เขาตัดเข้ากลางหน้าไอ้โครงนี้ที่ ได้เชิญตัด เข้ากลางแปลงหน้า โจเจ้าเดียวเป็นร่องแปลง อันในโลกตั้งเราตั้งแต่ว่า ทิ้งเป็นเมืองกันมันแช่เลย
เดี๋ยวเราก็ไปไม่แช่ไม่ก็ไปเที่ยวแล้วเดี๋ยว
ทิ้งเป็นเมืองแต่เล็กแต่ตรงกล้าไม้เจ้าลูกอยู่แต่ทิ้งนี้ แต่ในเมืองนั้น ยังไง เป็นอิฐเป็นไรอยู่เป้เลยแต่ว่าเมืองเททิ้งนั้น กันนี้ด้วยกันพออัน ก็เลือน พอสงขลาเขาไอ้พอก็เลือนจังหวัดไปสงขลา ถึงทิ้งก็ยุบเลย
ในเมื่อเรารู้ประวัติของหมู่บ้านกันแล้ว เราจะไปไหนต่อคะคุณวีนัส
ดิฉันจะพาทุกท่านไปดูภูมิปัญญาของชาวบ้านกันค่ะ ไปกันเลยค่ะคุณปรียาพร
สวัสดีค่ะ
ค่ะ ต่อไปนะคะ เราจะพบกับลุงนก ลุงนกจะพาเราไปดูการขึ้น ต้นตาลโตนดค่ะ
สิ่งที่อยู่ตรงหน้าของทุกท่านตอนนี้คือต้นตาลโตนดค่ะ ซึ่งที่ลุงนกกำลังปีนขึ้นไปนะคะ ก็เพื่อจะขึ้นไปเก็บลูกตาลค่ะ
ซึ่งการจะปีนขึ้นไปได้นะคะ เราก็ต้องอาศัยความชำนาญมากๆเลยค่ะ
และสิ่งที่ช่วยในการปีนขึ้นไปก็คือหนังยางค่ะ เพื่อช่วยพยุงตัวให้ขึ้นไปสู่จุดยอดได้โดยปลอดภัยค่ะ
ซึ่งสิ่งที่นำขึ้นไปด้วยนะคะ ก็คือมีดพร้าค่ะ เพื่อจะนำไปฟันให้ลูกตาลหล่นลงมา
ต่อไปเราจะไปดูวิธีการทำลูกตาลนะคะ ซึ่งวิธีที่ลุงนกทำก็คือการสับเปลือกลูกตาลโตนดออก แล้วก็จะใช้มีดพร้าแงะลูกตาลออกมาค่ะ
ส่วนเปลือกลูกตาลโตนดนะคะ ก็สามารถนำเอาไปให้วัวกินได้ค่ะ ซึ่งเปลือกสามารถใช้ประโยชน์จากลูกตาลได้หลายทางเลยค่ะ
เมื่อเอาลูกตาลออกมาจากผลได้แล้วนะคะ เราก็จะนำไปใส่ถุงค่ะ หรือว่าอีกวิธีหนึ่งก็คือเอาลูกตาลไปล้างก่อน วิธีนี้จะทำให้ลูกตาลมีมูลค่ามากขึ้น ก็คือถ้าเรานำไปขายส่งให้กับผู้ค้าเราก็จะได้ราคาสูงกว่าลูกตาลที่ไม่ล้างค่ะ
นี่ค่ะ
รสชาติเป็นไงคะ
อะไรคะ
รสชาติเป็นไงบ้างคะ
เดี๋ยวเราจะมา
ชิมกันเลยค่ะเพื่อนๆ
ก็คือจากที่แล้วบอกมันต้องกัดดีนี้แล้วน้ำมันอยู่ในนี้
เป็นไงคะรสชาติ
กินเลยกันเลย
จืดๆอร่อย
ระหว่างที่เรากำลังกลับบ้านนะคะ ก็พบลุงกำลังเก็บน้ำตาลจากผลลูกตาลค่ะ เมื่อเราไปดูลุงนกเก็บลูกตาลแล้วนะคะ เราก็จะไปดูวิธีการเคี่ยวน้ำตาลกันเลยค่ะ
คือเมื่อเราได้น้ำตาลจากต้นตาลโตนดแล้วนะคะ เราก็จะเอาน้ำตาลมาใส่ลงในกระทะ จากนั้นก็ทำการเคี่ยวได้เลยค่ะ
ส่วนนี้ก็เป็นการนำไม้พะยอมใส่ไปในน้ำตาลโตนดนะคะ ก็เพื่อให้น้ำตาลมีรสชาติเพิ่มขึ้น ไม้พะยอมจะมีรสชาติฝาดค่ะ รสชาติของไม้พะยอมจะคล้ายๆกับรสชาติของหมากเลยค่ะ
หวานไหม กินได้ผม มาจริง
กินได้เหรอ
เออก็อม
ไม่ได้ฟันหักตายเลย
ไม่ใช่เรา อยากเที่ยวอม นั่น อมเนี่ย
มันหวานไหม
วาด นั่นน่ะเกี่ยว อมนี่อมนี่
มันหมามึงเคยกินหมากไหม
เออ
มันฝาดจริงมึง
อม อ่าอมมันกันที่ไหน
มึงไม่รู้รสดีนี่
เอออมมาเลยมันไม่ใช่ไม่รู้เลย
มันฝาดจริงนี่เปียกอะ ตาย
วาดอย่าง
ภูมิปัญญาหนึ่งก็คือการลับมีดด้วยหินนะคะ ก็คือจะใช้วิธีการเทน้ำลงบนหิน แล้วก็จะใช้มีดมาลับค่ะ เพื่อให้มีดมีความคมมากขึ้นนะคะ
อีกอาชีพหนึ่งของชาวโตนดรอบนะคะ ก็คือการทำนาค่ะ จะเหมือนกับการทำนาของภาคอื่นๆทั่วไปเลยค่ะ
ระหว่างทางกลับบ้านนะคะ เราก็เจอวัวของชาวบ้านแถวนั้นที่ได้เลี้ยงไว้ค่ะ ก็คือเป็นอีกหนึ่งอาชีพหลักของชาวบ้านที่นี่เลยนะคะ เพราะว่าจะใช้วัวในการแข่งวัวชน หรือว่าอาจจะทำเป็นอาหารก็ได้ค่ะ
ตอนนี้นะคะ เราก็จะพาทุกท่านเดินทางไปยังอุทยานนกน้ำคูขุดค่ะ นี่ก็คือสถานที่ท่องเที่ยวสำคัญของตำบลคูขุดนะคะ บรรยากาศโดยรอบแล้วก็ดูร่มรื่น เราก็สามารถเห็นได้ถึงวิถีชีวิตของชาวบ้านแถวนี้ได้อย่างชัดเจนเลยค่ะ จะมีการหาปลานะคะ โดยเรือหางยาวแล้วก็จะมีบริการให้เช่าเรือ เพื่อไปชมวิวบริเวณโดยรอบได้เลยค่ะ
เมื่อไม่นานมานี้นะคะ ก็ ชาวบ้านได้มีการนำรูปปั้นปู่เท่งมาประดิษฐานที่บริเวณอุทยานนกน้ำคูขุดค่ะ ที่มาของปู่เท่ง แห่งนี้นะคะก็ เพราะว่าชาวบ้านได้ไปบนกับศาลปู่เท่งที่หนึ่งค่ะว่าถ้าชาวบ้านถูกหวย เขาจะนำรูปปั้นประดิษฐานปู่เท่งขนาดใหญ่ มาตั้งที่อุทยานนกน้ำคูขุดค่ะ แล้วปรากฏว่าชาวบ้านก็ถูกหวยกันหลายคนเลยนะคะ แล้วก็ ปู่เท่งก็เป็นที่เคารพของชาวบ้านแถวนี้ตั้งแต่สมัยอดีตมาแล้วค่ะ การเดินทางจากโรงเรียนมหาวชิราวุธนะคะ ก็มีทั้งหมด 2 เส้นทางด้วยกันก็คือ การใช้บริการเรือข้ามฟากเพขนานยนต์ไปฝั่งเขาแดง เส้นทางที่ 2 ก็คือ การเดินทางโดยผ่านสะพานทินสุรานนท์ไปฝั่งเขาแดงเหมือนกันค่ะ พอเราอยู่ที่ฝั่งเขาแดงแล้ว เราก็จะขับตรงไปบนถนน 408 นะคะ ก็ขับตรงไปเรื่อยๆค่ะ จะผ่าน ม่วงงาม ผ่านบ้าน วัดขนุน ผ่านอำเภอสิงหนครแหละค่ะ แล้วก็ทีนี้พอเราเข้าสู่อำเภอสทิงพระ เราจะขับตรงไป พอเราเห็นวัดจะทิ้งพระ เราก็ขับเลยไปนิดนึงค่ะ แล้วมันจะมีซอยเขาเขียนว่าซอยชายคลอง อยู่ระหว่างวัดจะทิ้งพระกับกศนสทิงพระค่ะ เราก็เลี้ยวซ้ายเข้าไปเลยนะคะ แล้วก็ขับตรงไปเลยค่ะ พอขับตรงไปเราจะผ่านคลองสีชัยนะคะ พอผ่านคลองสีชัยปุ๊บเราก็จะพบกับบ้านตโนดรอบค่ะ
ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับทริปบ้านตโนดรอบอำเภอสทิงพระจังหวัดสงขลาค่ะ
ค่ะสำหรับใครที่สนใจคลิปนี้นะคะ ก็สามารถตามกันมาได้นะคะ ก็เดินทางสะดวกนะคะ มาดูวิถีชีวิตของคนที่นี่ มีการทำน้ำตาลแล้วก็มีให้ดูภูมิปัญญาวิถีชีวิตของคนที่นี่อีกมากมายนะคะ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์
กดไล ค์ กดแชร์ กด subscribe สวัสดีค่ะ
จืดบัวลอย
โอ๊ย